สวัสดีค่ะครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดกระเพราหมูกรอบนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารจานเดียวที่แบบคิดถึงก็น้ำลายไหลถึงความแบบเผ็ดร้อนของเขาแล้วนะคะ ถ้าไงเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันดีกว่านะคะ เพราะว่าอ๋อยก็เริ่มหิวข้าวแล้ว ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วก็ ข้าวหุงไว้แล้วเรียบร้อย เหลือแค่รอผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ ไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางเลยนะคะ วันนี้พอดีอ๋อยทำ2เมนูก็คือหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ ก็อ๋อยทำเสร็จไปแล้ว น้ำมันที่เอามาจากคั่วพริกเกลือเนี่ยอ๋อยก็มาทำผัดกะเพราต่อนะคะ มันก็จะได้หอมเยอะขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีหมูกรอบเยอะแบ่งมาทำแบบอ๋อยก็ได้ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วอ๋อยใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกขี้หนูสับค่ะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งถึง 2 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบความเผ็ดไม่เผ็ดค่ะ เดี๋ยวผัดให้เขามีความหอมของพริกกระเทียมเนี่ยออกมานะคะ เราจะใส่น้ำมันหอยไปค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ก็น้ำนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเคี่ยวตรงนี้ให้เขาข้นอีกสักนิดนึงนะคะ ข้นมานิดนึงแล้วอ๋อยใส่หมูกรอบลงไปนะคะ หมูกรอบใช้ 200 กรัมค่ะ ผัดให้เขาเคลือบหมูกรอบเลยนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใบกะเพราครึ่งถ้วยถึง1ถ้วยนะคะ ใบกะเพรายุบตัวแล้วปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้กระทะเหล็กนะคะ ขั้นตอนที่ใส่ใบกะเพราลงไปเนี่ย คุณผู้ชมเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมของกระทะค่ะ แต่นี่เราใช้กระทะเทฟลอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเร่งไฟแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวสารเคลือบของเขาเนี่ยจะเสียนะคะ ไปค่ะไปทานกับข้าวสวยร้อนๆกัน จัดใส่จานแล้วโรยพริกขี้หนูไปบนหน้านะคะ นิดหนึ่งเพื่อความจัดจ้าน แล้วก็กะเพราค่ะ ทอดกรอบ เสร็จแล้วค่ะกะเพราหมูกรอบ รสชาติเผ็ดร้อน โอ้ยทานกับข้าวสวยแล้วก็ไข่ดาวฟองหนึ่งนี่ โอ้ยอร่อยมากค่ะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ